เราคุยกันว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายใน
อืม
ปัจจัยภายนอกก็คือประเทศเพื่อนบ้านเผา
ครับ
ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้คือสภาวะอากาศแต่ปัจจัยที่เราควบคุมได้และเป็นปัจจัยภายใน
อืม
เช่นการเผาในประเทศไทยเราเองการเผาชีวมวล
อืม อืม
และอีกหนึ่งในปัจจัยของ PM 2.5 ที่หนักมากก็คือการเขาเรียกซ้ำเติมของสถานการณ์ฝุ่นอันเกิดจากโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่
อืม ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ เมื่อเรามา checklist อะคุณจิ๊บว่า
อาอืม
ตรงนี้ฉันควบคุมไม่ได้ตรงนี้เป็นปัจจัยนอกประเทศแล้วมาดูปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็นี่ไงเรื่องโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มันคาราคาซังมากี่ปีและถนนพระราม
ครับ ครับ อืม
2
อืม
มันผ่านมากี่รัฐบาลแล้วคุณผู้ชมมันไม่มีใครจะไปจัดการสักทีในรัฐบาลนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกว่าเอาล่ะ
ครับ อืม
เพื่อทั้งปัญหาอุบัติเหตุที่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะกับการก่อสร้างที่มันเหมือนจะเป็นมหากาพย์ตลอดกาลปาวสานของถนนพระราม
ครับ อืม
2 และมันมาซ้ำเติมปัญหาฝุ่น
อืม
PM 2.5 ของคนกรุงเทพ
ครับ อา
คุณสุริยะก็เลยไปเร่งว่าเราอ่ะจะทำให้การก่อสร้างถนนบนถนนพระราม
ครับ
2เนี่ย
อืม
ปีนี้หนึ่งนะคะปีนี้ต้องจบ
อืม ครับ
ถ้าจบอ่ะมันก็จะเคลียร์ทั้งเรื่องอุบัติเหตุทั้งเรื่องปัญหาฝุ่นจากการก่อสร้างปัญหาการจราจรติดขัดเพราะว่าคุณไปปิดถนนบางเส้นบางช่วงบางตอนแล้วทำให้รถติด
ฝุ่น อืม ครับ อืม
และที่แน่ๆนะคะระหว่างที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยเพราะว่ามันจะไปเสร็จปลายปีใช่ไหม
ครับ อืม
ระหว่างที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองจากการก่อสร้างนั่นก็คือฉีดล้างทำความสะอาดผิวจราจรช่องทางหลักและคู่ขนาน
อืม ครับ อืม
ล้างทำความสะอาดเก็บเศษดินบริเวณแนว
ครับ
barrier คอนกรีตแล้วก็แผงผ้าใบ
ใช่
ถ้าหากระดับฝุ่น PM 2.5 มันเกิน 50 ไมโครกรัมเมื่อไหร่
ครับ
ปุ๊บนะคะเช็คละเกิน 50
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขาจะปล่อยละอองน้ำความดันสูงเพื่อดักจับฝุ่นละอองทั่วทุกพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
อืม อืม
ตรงนี้ต้องอ่านดีๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนอ่านหนังสือไม่แตกเนี่ยไม่รู้เหรอว่าการพ่นละอองน้ำเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขปัญหาฝุ่น
ฉีดน้ำ อา อา
ใจเย็นค่ะเขาไม่ได้พ่นละอองน้ำเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น
ครับ อืม
PM 2.5 แต่เขาดูว่าอ๋อตรงนี้เรามีการก่อสร้างแล้วมันมีฝุ่นเยอะนะพอฝุ่นมันขึ้นเกิน50ไมโครกรัมปุ๊บ
อืมอืม ครับ อืม
เราจะฉีดน้ำเพื่อไปดักฝุ่นเพื่อไม่ให้มันไปซ้ำเติมปัญหาฝุ่น
ใช่ ครับ
PM 2.5 ที่มีอยู่แล้วค่ะ
แล้วฉีดน้ำเนี่ยแรงดันสูงนะครับโมเลกุลของน้ำมันจะเล็กมากๆจนมันไปเกาะฝุ่นคือไม่ได้เหมือนกับว่าใช้มือฉีดทั่วไปอันนั้นละอองน้ำมันใหญ่มากอีกจุดหนึ่งครับโครงการมอเตอร์เวย์หมายเลข
ค่ะ ค่ะ
82 สายบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วนะครับหรือว่า M82 ระยะทาง 25 กิโลเมตรเนี่ยจุดนี้มีทั้งหมด 3 สัญญาครับคืบหน้าไปกว่า 98.42% แล้วนะครับส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว10สัญญาคืบหน้าไป 70.6% นะครับงานโยธาเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงพฤศจิกายนนี้ส่วนงานระบบที่อยู่บนถนนเนี่ยนะครับก็จะคัดเลือกเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนคาดว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงปี 68ถึง
ค่ะ
69 นะครับแล้วก็ดำเนินการปี 69 แล้วเสร็จปี 71 นะครับพี่แขกน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเราจะเห็น เขาเรียกว่าไทม์ไลน์ของมันอย่างชัดเจนจากที่ก่อนหน้านี้จะเสร็จเมื่อไหร่ว่าปีนี้จะทำอะไรยังไงว่าเพราะว่าแต่ละปีก็จะบอกว่าอยากไปเที่ยวหัวหินเนี่ยช่วงสงกรานต์อ่ะจะไปพระราม
อืม ค่ะ
2ดีไหมกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยนะเลี่ยงไปทางอื่นดีกว่า
อืม แล้วมัน แล้ว คนก็จะหลอนว่ามี
ใช่
คานหล่นมาทับรถ
เวลาขับรถนะคุณผู้ชมบางทีไม่ได้มองข้างหน้านะแต่มองข้างบน